อ้าวเด็กๆว่าไง อะไรเกี้ยง เกี้ยงนี่ชอบมา <laughs> นอนอยู่แบบตรงตรงเท้าเราอะตลอดเลย พุงป่องพุงนิ่มในบีบแตกดีไหมเนี่ย หัวนิดเดียวเองพุงโตจังเลย สวัสดีครับทุกคน วันนี้เอ่อปิดร้านครึ่งวันนะครับผม พอดีปายพาป้าไปทำธุระนะครับ จริงๆผมต้องพาไปนะ แต่ว่าเอ่อ ก็ยังเจ็บแผลอยู่เนาะก็เลยให้ปายไปนะครับ ก็เลยปิด ร้านครึ่งวันวันนี้นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสายๆแล้วนะครับ โอ้โห ฝนตกแรงตั้งแต่เช้าเลย ตกหนักเลยนะครับผมตั้งแต่เมื่อคืนถึงเช้าเลยอะ คือแบบว่าเปียกชุ่มทุกหย่อมหญ้าเลยนะครับผม จับเข้ามาดีกว่า <laughs> เพื่อนบ้านเขาเปิดเพลงเสียงดังไปเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมี ช่างมาทำรางน้ำนะครับรางน้ำตรงข้างบ้านนี่แหละ ยาวเลย เพราะว่า เวลาฝนตกหนักๆนะครับ คือน้ำจะไปลงที่ เอ่อฝั่งลงข้างบ้านคือลงฝั่งโน้นนะครับผมถ้ามันตกแรงนะ คือถ้ามันตกไม่แรงอ่ะ มันก็จะลงฝั่งเรานี่แหละ แต่ถ้าตกแรงอ่ะ น้ำจะ ซัดไปลงฝั่งโน้นนะครับทำให้ เดี๋ยวดินมันจะทรุดเนาะแล้วก็ เอ่อดินของเพื่อนบ้านนะครับ ก็จะต่ำกว่าพื้นของเรานะครับ ผมของเราจะสูงกว่ามากๆเลย ถ้าน้ำมันลงไปเรื่อยๆตลอดเวลาอย่างเงี้ย ก็กลัวเดี๋ยวกำแพงจะมีปัญหานะครับ ก็เลยโอเคตัดสินใจ ให้ช่างมาติดรางน้ำเลยดีกว่า ก็ประมาณสักสิบห้าเมตรนะครับ อย่างนี้ ก็เขามาดูหน้างานแล้วนะครับ แล้วเขาก็คิด เอ่อเมตรละสามร้อยห้าสิบบาท หรือว่าสี่ร้อยนะไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องถามดูอีกทีนะครับผม ก็นั่นแหละสิบกว่าเมตรก็เป็นเงินหลายพันบาทอยู่ แต่ก็ติดไปเลยนะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหากับคนอื่นนะครับผม ช่วงวันสองวันนี้ก็ฝนตกหนักตลอดเลย ตกยาวด้วย เราก็ไม่ต้องรดน้ำเลยนะ แต่ว่า เอ่อมันทำให้พวก ผัก ที่เราปลูกนะมันมันช้ำบ้างอะไรบ้างนะ บางต้นก็แบบตายไปเลยนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไร ตายก็ปลูกใหม่นะครับ มัน เอ่อ ห้ามไม่ได้ เพราะว่าถ้า เราจะไปทำ โรงเรือนที่มีพลาสติกก็เพิ่มต้นทุนไปใหญ่นะครับ คือต้นไหนตายก็ปลูกใหม่แค่นั้นนะครับผม ฝนมาก็ไม่ต้องรด ฝนไม่มาก็รดน้ำเอาปกตินะครับ ปล่อยมันเป็นเป็นไปตามธรรมชาตินะครับ ง่ายๆ อันนี้ผมเก็บสายไฟขึ้นข้างบนแล้วนะผม ตอนแรกมันจะอยู่ ด้านล่างเนาะ ก็ค่อนข้างเกะกะนะครับ ก็เลย เก็บขึ้นข้างบน เพราะว่าสั่งตัว กิ๊บล็อกสายไฟมาก็ติดใช้ มันจะใช้เป็นกาว สาม เอ็ม นะครับ แปะแน่นเลยนะ นี่ก็ไล่ไปแล้วก็เสียบปลั๊กตรงนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวพามาดู ไฟ แอล อี ดี ที่เราติดเมื่อเมื่อวานนี้นะ เอาเสียบไปเลย ปั๊บ อ่า <laughs> ปรากฏว่า กาวสองหน้าที่เราติดไปกับไอตัว ไฟเส้นนี่นะครับ ไม่อยู่นะครับผม ร่วงลงมาหมดเลย <laughs> ดูสิ ตัวนี้ก็เป็นกาว สาม เอ็ม เอ้ยไม่ใช่ ตัวนี้เป็นกาวสองหน้าที่ซื้อจากร้าน ยี่สิบบาทนะครับผม แกะๆจับๆดูมันก็หนึบดีนะ แต่พอมาติดนี้คือไม่อยู่นะครับ น่าจะต้อง เอ่อ ถ้าไม่เปลี่ยนกาวสองหน้าเป็นยี่ห้อดีๆ ก็คงต้อง เอ่อ ทำอะไรล็อกมันไว้นะครับผม เดี๋ยวต้องเปิดกระจก <laughs> มาจัดการอีกรอบหนึ่ง นั่นแหละ บางทีใช้แต่ของถูกๆก็ไม่ได้นะ ต้องใช้ของแบบมีคุณภาพด้วย นั่งเงาๆคนเดียวนะครับ <laughs> ไม่รู้ทำอะไร เดี๋ยวเรามารีวิว เอ่อ ขนมปังกระเทียม ที่ปายก็ทำดีกว่า อันนี้จะซองละ สามสิบห้า บาทนะครับผม ด้านในจะมีทั้งหมด หก ชิ้นนะครับ จะมีซองกันชื้นด้วยนะ อย่าเผลอกินซองนะครับผม <laughs> แกะออกมาก็ทานได้เลย นี่นะครับ จะเป็น เอ่อ หน้าที่จะมีเนย อะไรอีก กระเทียม อืม ก็จะหอมเนยกระเทียมเนาะ แล้วก็กรอบๆนะครับ ถือว่าเป็นขนมที่เหมาะเลยสำหรับ เราจะกินกับเครื่องดื่ม เช่นกาแฟอะไรอย่างนี้นะ อร่อยครับ แต่ต้องบอกก่อนว่า ขนมปังกระเทียม อันนี้นะครับ จะ คนละแบบกับที่ผมจะใส่ในสลัดนะ ของที่ใส่ในสลัดจะเป็นขนมปังกระเทียมเหมือนกัน แต่ว่าจะคนละสูตรกับปลายนะ ของปลายจะเป็นแบบว่า ขายแบบทานเล่นได้นะครับ จะมี น้ำตาลผสมอยู่ด้วย ส่วนของผมก็จะไม่มีน้ำตาลนะครับ แต่ว่าจะ ใส่เป็นตัวพาเมซานชีสนะครับผม แล้วก็กระเทียมจะน้อยกว่านี้นะ แล้วก็มี ออริกาโน่นะครับ รสจะอ่อนกว่านี้ แล้วก็จะออกครีมกว่านี้นะครับ ซึ่งมันใส่ในสลัดแล้วมันจะเข้ากันนะครับผม แต่ว่าแบบเนี้ยเหมาะกับ แบบทานเล่นมากกว่านะ <laughs> ทุกคนครับเมื่อกี้นี้ มีลูกค้ามาซื้อกล่องนะ แต่ว่าเขาซื้อเครื่องดื่มสองแก้วนะครับ ก็คือโกโก้สองแก้ว ทีนี้ ไอเราก็ลืมว่าต้องใส่อะไรยังไงบ้าง แล้วก็ เหมือนกับ เคยทำอยู่แหละ แต่ว่าจำไม่ได้แล้วก็ไม่เคยขายให้ใครนะครับผม <laughs> ลูกค้ามาสั่งก็ เอ่อทำแบบ ลุกลี้ลุกลนมากๆเลย ทำแบบเก้ๆกังๆนะครับผม ก็โทรบอกปายนะครับว่า เอ่อส่งสูตรมาให้หน่อย <laughs> ปายก็เลยส่งข้อความมานะครับว่าใส่อะไรเท่าไหร่บ้างก็เออ พอจำได้ก็เลยก็เลยได้ขายนะครับสองแก้ว <laughs> ตอนนี้ก็กำลังติดรางน้ำแล้วนะครับผม นี่ติดยาวมานี่น่าจะสิบสี่สิบห้าเมตรอย่างที่บอก แล้วว่าต่อท่อลงมานี้ก็พี่เขาก็จะต่อท่อ พี วี ซี เพื่อส่งน้ำมาทางนี้นะครับทางที่มันต่ำๆนี้ให้ เพราะว่าถ้าลงตรงนั้นเลยเดี๋ยวมันจะท่วมนะ ก็หลังจากติดตั้งรางน้ำเสร็จนะครับก็ เอ่อรบกวนให้พี่เขาดู ข้างบนเนาะเห็นไหมหญ้าขึ้นตรงนั้นนะครับผม ก็อยากให้มันแบบว่าเอ่อเคลียร์ตรงนั้นออกเนาะน้ำจะได้แบบไหลดีๆนะครับเพราะว่าตอนนี้มัน เหมือนมันตันนะมันก็จะ เวลาน้ำมาก็จะหยดลงตรงนี้ ส่วนโต๊ะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเสร็จแบบเสร็จจริงๆนะ คือผมใช้สกรูแล้วก็ แหวนนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ยึด ใต้ไฟเลยนะครับผม อยู่ข้างใต้เลย ก็คืออยู่แน่นอนนะไม่ร่วงอีกแล้วนะครับผม แล้วก็ตัดสายไฟให้พอดีนะอันนี้ก็จะเป็นสายไฟที่ มันเหลือนะครับก็เก็บไว้ใช้ได้เราซื้อตัวข้อต่อของมันนะครับมาใช้กับ สายเส้น แอล อี ดี นี้ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับโต๊ะ ไฟมันอาจจะเห็นแบบว่า เอ่อ พึบพับพึบพับนะ เพราะว่ามันอยู่ในกล้องนะครับผม ร้านนั่งทานอาหารก็สามารถ <laughs> ดูอะไรเพลินๆไปได้นะครับ มี นู่นนี่นั่นนะครับผม โอ้ นี่น่าจะขี้นกไหมพี่
ครับ
โอ้กองกันขนาดนี้เลยจนยากขึ้น
น้ำหนักเขาสิขึ้นยังไงวะ เนี่ย โอ้ยสิทธิ์เหรอ ถึงว่านึกวังเนี่ย ไปตรงนี้ ไปคนนี้เอาไปเลย
ก็เรียบร้อยครับ เสียเงินไป เจ็ดพัน นะครับทุกคน เขาคิดตารางเมตรละ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ทำตั้งแต่ต้นจนถึงตรงนี้นะครับผม ความยาวโดยรวม สิบสอง เมตรนะที่เขาบอก แต่ว่า เอ่อ เขาจะรวม ความยาวของพวกรางน้ำแล้วก็ท่อด้วยนะครับ เนี่ยมีรางเสริมพวกเนี้ย เขาก็คิดรวมเลยเป็นตารางเมตรละ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ทั้งหมด ยี่สิบ เมตร อันนั้นแหละ ก็เลยได้จ่าย เจ็ดพัน นะครับ ตอนแรกนึกว่าจะได้จ่ายประมาณสัก สี่ห้าพัน เนาะ <laughs> เกินงบไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร จ่ายครั้งเดียวก็คงจบแล้วครับผม จะได้ไม่มีปัญหานะครับ
กลับมาแล้ว ไปธุระกับคุณป้ามานะคะ ตอนนี้ไปกลับมาที่ฟาร์มแล้วก็ฝนตก เพิ่งจะหยุดไป ตอนนี้พ่อบ้านกำลังจะ ทำชั้นวางใหม่ใช่ปะ
อืม มันวางเดิมมัน แคบแล้วก็ ไม้ไผ่ที่ซื้อมา เอ่อ มันแค่ร้อยห้าสิบบาทเอง
อืม
จริงๆควรจะซื้อตั้งแต่แรก อันนี้ เอ่อ ไม่ค่อยคุ้มอ่ะ ทำเอง ทำเองไม่
ก็คือ ก็คือจะเอารั้วไม้ไผ่มาแทนไอ้ตรงนี้ใช่ปะ
ใช่ มันขนาดพอดีเลย
เพราะว่ามันกว้าง อืม โหยไม่ได้เข้าฟาร์มวันเดียว เคลต้นสูงขึ้นเยอะเลย นี่น่าจะสักสามสิบเซนได้นะคะ ไม้บรรทัดหนึ่ง ต้นนี้ด้วย ส่วนมากเป็นไดโนเคลหมดเลยนะ ไอตัวเคลใบหยิกนี่ยังต้นเล็กๆอยู่นะคะ นี่ เดี๋ยวว่าพามาดูตรงนี้ดีกว่า อันนี้เป็นร่องน้ำนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆต้นลำไยเลย ปกติเวลาที่ฝนตกอะ่ะ เราจะไม่เคยเห็นน้ำไหลแบบนี้นะ มีแต่ตอนที่น้ำไหลเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้คือโห เนี่ย ก็จะไหลมาแบบนี้ โอ้ยดูดีอ่ะ อืม บ้านหลังนี้ยังขายอยู่นะ ใครอยากมาอยู่เป็นเพื่อนบ้านเรานะคะ <laughs> แล้วก็ดูวิวฝั่งนู้น จะบอกว่าวันนี้มีหมอกด้วยค่ะ เดี๋ยวเดินไปดูที่ลำน้ำกัน อืม โอ้โห ลำน้ำหลังบ้านถ้าใครเคยดูช่วง vlog ก่อนๆนะคะ น้ำแทบไม่มีเลย แต่ว่าตอนนี้ขึ้นสูงมาก ฝั่งโน้นชาวบ้านเขาทำนากันนะคะ มีทั้งดำไปแล้วนะทางโน้น ส่วนฝั่งนี้ยังไม่ได้ดำนะคะ แต่ว่าโซนโน้นก็คือน่าจะมีทำไปบ้างละ เขียวๆเลย น้ำไหลแรงมาก เนี่ยนะคะสำหรับผู้ติดตามของเราที่เพิ่งมาใหม่ยังไม่เคยทราบมาก่อนว่าบ้านหลังนี้ขายนะ อันนี้เป็นบ้านที่เพื่อนบ้านเขาฝากขายนะคะ จะอยู่ติดกับรั้วบ้านของเราเลย ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์ม ตรงนั้นเป็นกระท่อมเนาะ ต้นลำไยนะคะ เดินทะลุกันได้ บ้านหลังนี้ขายสองล้านนิดๆนะ มีเฟอร์นิเจอร์ครบเลยค่ะ เดี๋ยวว่าจะขึ้นลิงก์ให้เนาะ เผื่อว่าใครสนใจจะดูหรือว่าตรงไหนเป็นเอ่อเผื่อว่าใครอยากจะดู location นะคะ แล้วจะบอกว่าวิวข้างหลังอะไม่ธรรมดาเลย ฮวงจุ้ยดีมาก ตรงนี้เป็นน้ำนะคะ ติดหลังบ้านก็เป็นน้ำเลย แล้วก็มองไปเห็นภูเขา สวยมาก ขนมของเรามีทั้งขายหน้าร้านแล้วก็มีส่งออนไลน์ด้วยนะคะ ใครอยากลองชิมก็สามารถสั่งซื้อที่ Shopee ก็ได้ หรือว่าจะทักเข้ามาที่แฟนเพจ Facebook ของเราก็ได้เลย ทั้งเคลคาจีฟาร์มนะคะ หรือว่าจะทักเข้ามาที่ Around the Four ก็ได้ นี่ อันนี้เป็นใบพาสลีย์นะคะ ที่ใบปลูกเอง ที่ใส่ในปังกระเทียมนะคะ อันนั้นไม่ใช่ผักชีนะ เป็นใบตัวนี้เองนะคะ โหยวันนี้ครึ้มทั้งวันเลย ตั้งแต่เช้าที่ขับรถพาคุณป้าไปทำธุระนะคะ ฝนตกนะ ขาไปอะไม่เท่าไหร่ แต่ว่าขากลับนี่คือตก เกือบตลอดทางเลยค่ะ จนถึงบ้าน พาไปทั่วอีหลี เอาเข้ามานั่งเล่นข้างใน อากาศน่านอนมากเลย ถ้าแบบมีเปล เอามาผูกไว้ข้างหน้าร้านนี้เนาะ ไม่ต้องมีราคาที่นั่ง <laughs> เดี๋ยวลูกค้ามาก็ให้ลูกค้านอนเปล